ท่านที่เคารพครับผมว่าเรามีภารกิจร่วมกัน สำหรับคนไทยทั้งประเทศ ก็คือต้องเอาชนะ รัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการชุดนี้ หยุดความเพ้อฝันของพลเอกประยุทธ์และพวก ลงตรงนี้ แล้วคืนความฝันที่เป็นจริงให้กับประชาชนคนไทย ให้เขามีรัฐบาลที่มีศักยภาพ มีความสามารถมีประสบการณ์แก้ไขปัญหาได้จริง เราจะทำอย่างนั้นได้ มีทางเดียวครับ คือเราต้องชนะเลือกตั้ง แต่ด้วยกติกาอัปยศนี้ เพียงชนะเลือกตั้ง การเลือกตั้งครั้งที่เพิ่งผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้ว ว่าไม่เพียงพอ พรรคเพื่อไทยได้รับคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่พรรคพลังประชารัฐ ใช้คะแนนเสียงสว250คนที่พลเอกประวิตรเลือกให้พลเอกประยุทธ์ตั้ง โหวตเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยเป็นเจตนารมณ์แต่แรกดั้งเดิม ของเผด็จการคสช.กลุ่มนี้ ดังนั้น การเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึง จึงจำเป็นที่จะต้องมีพรรคใดพรรคหนึ่งในฝ่ายประชาธิปไตย คว้าชัยชนะให้เด็ดขาด ได้คะแนนเสียงเป็นจำนวนมาก ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งในสภาผู้แทนราษฎรแลนสไลด์เพื่อขับไล่เผด็จการออกไปไม่ให้ตั้งรัฐบาลได้ คำถามก็คือว่า คณิตศาสตร์ทางการเมือง ก็เมื่อผมยอมรับอยู่เอง ว่าฝ่ายหนึ่งมี250 สวเป็นคะแนนตั้งต้น ต้องการเพียงอีก126คะแนนสสเท่านั้น ก็จะสามารถตั้งนายกรัฐมนตรีได้ทันที แต่ท่านที่เคารพครับ ในมิติทางการเมือง ก็ให้มันมีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เกิน250เสียก่อนสิ ให้มันเห็นชัด ว่าประชาชนลงฉันทามติทั้งประเทศเลือกพรรคการเมืองหนึ่งแลนสไลด์เกินครึ่ง ถึงวันนั้น ผมเชื่อว่าสวซึ่งมีโอกาสลงคะแนนเลือกนายกอีกเพียงปีเดียว จะถูกเรียกร้องทวงถามจากพลังของประชาชนทั้งประเทศให้เคารพการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ ให้ตัดสินใจ ตามพรรคการเมืองแกนนำฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งได้คะแนนสูงสุด ได้คะแนนเกินครึ่ง อย่างที่ เราตั้งเป้าหมาย แน่นอนที่สุด ในทางการเมืองไม่มีอะไรตายตัวไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จ แต่ถ้าไม่กล้าคิดไม่กล้าทำมันก็จะไม่มีวันสำเร็จเช่นเดียวกัน ดังนั้น ผมเดินเข้ามาที่นี่ ด้วยเหตุผล ในทางการเมืองในทางส่วนรวม เช่นนี้ ผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่าถ้าจะมีพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยพรรคใด ได้คะแนนเสียงสูงสุดชนะขาดหรือเกินครึ่ง หรือจะเรียกว่าแลนสไลด์พรรคการเมืองนั้นต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเพราะเขาเคยทำให้เห็นแล้วอย่างน้อย2 ครั้ง ในนามพรรคไทยรักไทย เมื่อปี 2548 และในนามพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2554 ส่วน เพื่อนมิตร ที่เป็นพรรคการเมืองร่วมแนว ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน แม้ ผมมิอาจได้ไปร่วมงานในฐานะบุคลากรคนหนึ่ง แต่ผมยืนยันว่าผมร่วมใจ ผมยืนยัน ว่ามิตรภาพที่มีต่อกันความปรารถนาดีที่ผมมีให้ ไม่มีคลอนแคลนเสื่อมสลาย ผมรักเพื่อนรักพี่รักน้อง พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอย่างไรก็จะเป็นเช่นนั้น เราไม่ใช่ปฏิปักษ์ เราเป็นเพียงคนคิดเรื่องประชาธิปไตยยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้วก็ทำหน้าที่ในสนามแข่งขัน ผมไม่มีแม้แต่เสี้ยวคิด ที่จะต้อง เผชิญหน้าทางการเมืองกับมิตร ร่วมข้างประชาธิปไตย ที่จะต้องกระทบกระทั่ง ให้เกิดความคับข้องหมองใจ ผมเพียงบอกว่า ผมมาที่พรรคเพื่อไทยผมไม่ได้มาเล่นๆผมเททั้งหัวใจเพื่อภารกิจนี้และผมจะทำสุดความสามารถ เพื่อชัยชนะของพรรคเพื่อไทยให้ได้ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นกำลังใจมุ่งหวัง ให้พี่น้องพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทุกพรรคทุกคนทุ่มเทสุดความสามารถในแนวทางของท่านเช่นเดียวกัน เราจะแข่งขันกันโดยเสรี โดยอิสระแข่งขันกันอย่างสุดกำลังให้ประชาชนตัดสินใจเสร็จแล้วเรากอดคอทำหน้าที่ด้วยกันเอาชนะเผด็จการด้วยกัน